ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาติดพื้นหลังกันก่อนเลยค่ะ มาตัดสัตว์น้ำกันค่ะ ไปดูสัตว์น้ำของเรากัน ต่อไปเราก็จะมาติดองค์ประกอบต่างๆกันค่ะ ติดแล้วก็ติด ช่วยกันคนละไม้คนละมือ Baby Shark น้องปลาดาว ช่วงปรึกษาอาจารย์ วันที่ 2 ของการทำงานที่เรารัก ตั้งใจทำงานกันสุดๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำสัตว์ทะเลต่างๆ ที่เราตัดไว้มาติดกันค่ะ สัตว์น้ำของเราติดเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะนำชุดการฝึกต่างๆ ใส่เข้าไปในชั้นวางค่ะ เมื่อนำชุดการฝึกใส่เข้าไปเสร็จแล้ว เราก็จะมาติดหีบสมบัติกันต่อเลยค่ะ เพิ่มเหรียญทองเยอะๆไปเลย สุดท้ายเราก็จะเพิ่มฟองน้ำให้ปลาค่ะ ฟองน้ำจะทำให้เรารู้สึกเหมือนปลามีชีวิตชีวาและได้เคลื่อนไหวอยู่ใต้น้ำ เสร็จแล้ว เย้
ค่ะ ทักษะกลไกหรือประสบการณ์ชีวิตของมุมเรานะคะ ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ และนี่ก็คือทักษะกลไกของเราค่ะ มีอะไร เรามาดูใกล้ๆเลยนะคะ ค่ะ ชุดที่1นะคะก็จะเป็นชุดแต่งตัวค่ะ ชุดที่2นะคะ ชุดการสานค่ะ ชุดที่3ชุดการพับ ชุดที่4ชุดการเทน้ำ ชุดที่5ชุดการขัดเงา ชุดที่6ชุดการปัดกวาด ชุดที่7ชุดการแปรงฟัน ชุดที่8ชุดการดูแลพืช ชุดที่9ชุดการร้อย ชุดที่10ชุดการคีบ ชุดที่11นะคะ ชุดการตัดค่ะ และชุดที่12ของเราก็คือ ชุดแต่งตัวกันเถอะค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรามารู้จักกันแล้ว น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ถ้าน่าสนใจก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะคะ